ครับตอนเย็นก็มารอรับ น้องสล็อตครับเลิกเรียนครับหาเข้าบ้าน ยังไม่มาเลยเข้าไปกันหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่4 โมงครับผมจะ5:16เองอีกนิดนึง น่าจะ วันนี้วันศุกร์แวะไปสุ่มไปอะไรหรือเปล่าไม่รู้หาซื้อชาขมงไข่มุกหรือไปส่งเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ น้องสล็อต พรุ่งนี้ไปทำงานนี่หลายจุดครับผมนัดไปสายนิดนึงอากาศมันเย็นครับไปตอน9 โมง 10 โมง แล้วก็นัดพักพวก ทีมงาน ผู้บ่าวเมียป๋า ไว้ที่ อะไรนะ สายไหมครับ นู่นมาแล้วเดินมาแล้วน้องสล็อต ท้ายรถกระบะ นัดผู้บ่าวเมียป๋าไว้แถวสายไหมว่าไม่ได้ทำงาน4 วันแล้วลูกพี่ไปผ่าตัดไม่มีใครขับรถโอ้โหทำไมไม่โทรบอกว่างงานอยู่ไปขับให้ จะช่วยทำงานด้วย พอไล่แห่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันก่อนเผื่อได้ ช่วยเขาขับรถ นั่งรถไม่ได้ครับน่าไปผ่าฝีที่เขาบอกที่ตูด ฝีที่ตูดหรือว่าเป็นลิซิดวงไม่รู้4 วันแล้วไม่ได้ทำงานกันงานก็มีอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราแวะเข้าไปเดี๋ยวไปคุยกันสักนิดนึง ก็มันก็ไม่ยากครับเขาทำงานงานก็ เป็นพวกที่ ทำ ถ้าเหมือนป้ายโฆษณาครับติดหุ้มเสาหุ้มแบบเสาปั๊ม เป็นพวกปั๊มเสาปั๊มนะครับง่ายๆก็เสาปั๊ม เสาที่แจ้งราคาเสาตัวเลขปั๊มเสาใหญ่ๆแบบทำแบบนั้นแล้วก็หุ้มแบบ งานโชว์หุ้มเหมือนหุ้มแผ่น อะไรนี่สักอย่างนี่แหละ งานใกล้ๆเคียงกันอยู่ นะเดี๋ยวน้องสล็อตมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าบ้านกัน ครับก็ตกเย็นมาก็นั่งทำกับข้าวอยู่หลังบ้านเหมือนเดิมครับวันนี้เปลี่ยนเมนูกินข้าวเหนียวอีกอะ ตำส้มตำครับแล้วก็ย่าง คอหมู แล้วก็ มีอะไรอีก ต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นสดร้อนๆสักนิดนึง ร้อนๆเปรี้ยวๆร้อนๆสักหน่อย ล้างคอส้มตำ เอา3 อย่างครับ3 เมนู ทำอย่างละนิดละหน่อยครับผมกินอย่างเดียวก็ซ้ำซากจำเจครับ เดี๋ยวก็จะรับข้าวแล้วขูดมะละกอก่อนเหลือแค่นี้ มีแตงมีถั่วอยู่เลย ตำถั่วหรือตำมะละกอแต่จะขูดไว้ก่อนครับเอามาแล้ว ล้างถั่วไปเลยด้วยเพราะบ้านก็ซื้อของตุนตำมา นะก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้นิ่งเงียบไม่มีลมครับ มันเหมือน หมอกจะลงนี่แหละ แต่ก็ไม่แน่อีกสักพักลมอาจจะวูมาแต่อากาศตอนนี้เย็นมาก หรือว่าเย็นมากเลยนะ นี่อยู่ใกล้น้ำด้วยนะ <laughs> เข้ากันที่เลย เสียงนกครับนกกงนกกวัก เดี๋ยวขูดมะละกอก่อนครับผม ครับก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมก็นี่จะต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น อันนี้หมูย่างครับผมมี3ชั้นแล้วก็สันคอครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งอยู่ อันนี้ก็คือเสียดายไฟครับตอนแรกว่าจะ ต้มที่เตาแก๊ส เนี่ยดีกว่าไฟยังเหลือเยอะไม่มีที่เก็บครับหม้อเก็บเราก็ฝาหล่นน้ำ น้ำยังไม่ลดครับยังไม่ได้งมฝาขึ้นมาเลยปิดเก็บถ่านก็ไม่ได้ ก็เลยตั้งไว้แบบนี้ไปก่อนหม้อดิน อันนี้ก็ย่างไปบางๆก่อนครับ พอดีแหละ ต้มน้ำเดือดไฟ <laughs> หมูก็สุกเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมทำกับข้าวเย็นทำข้างนอกก็โอเคอยู่แต่ยุงครับ โคตรยุงเลยเนี่ยทา กยอไว้เยอะเลย ก็เริ่มมืดได้ละ6 โมงหน่อยๆละมีเสียงพงเสียงเพลงลอยตามลมมาเรื่อยๆแล้ว น่าจะ ไอ้นี่กันหรือเปล่า มีงานมีอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ ย่างเราก็ใกล้จะสุกแล้วครับตามชั้น หม้อ ไม่เดือดเท่าไหร่ครับแต่ก็ได้อยู่สุกแล้วล่ะเดี๋ยวรอใส่ผักแล้วก็ใส่วุ้นเส้น อันนี้ย่างอีกชิ้นหนึ่งครับชิ้นใหญ่ อันนี้หั่นแล้ว ปลากระป๋องน้ำท่วม <laughs> แบ่งให้คนนั้นคนนี้มั่งครับเหลือเก็บไว้กินประมาณไม่ถึง5กระป๋อง ให้ลูกมั่งให้น้ามั่ง เดี๋ยวรอชมเรากินพร้อมกันครับผม เมนูเย็นเราวันนี้ ครับเมนู ต้มเดี๋ยวเข้าเตาแก๊สครับผม น้ำมันไม่เดือดพอดีแก๊สไอ้ถ่านหมดแล้ว อันนี้ย่างหมูครับย่างหมู เดี๋ยวเข้าในบ้านแล้วเนาะเจอกันต้มกันแล้วก็จะไปตำส้มตำทีนี้ก็จบนะครับไปกินข้าวกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีชัน channel ผมสวัสดีกันตอนเช้าๆอีกแล้วครับผม ไม่ช้าครับ 7:30แล้วกำลังเดินจากรถครับมา วันนี้ไป สายหยุดครับติดไฟ2หลอดแล้วก็ ซ่อมโน่นซ่อมนี่นิดๆหน่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนด้วย อากาศก็ ออกสายครับอากาศมันเย็น แล้วเจ้าของบ้านก็นัดสายด้วยนัด9 โมงกว่าๆ9 โมง 10 โมงครับแต่ตอนนี้ถ้าไปถึงก็ประมาณนั่นแหละ นี่ก็จะ8 โมงแล้วขับรถประมาณชั่วโมงกว่าๆ ประมาณ90กว่ากิโลครับ เช้านี้16องศา หลังโน้นก็เปิดเพลงกันเรื่อยๆน่าจะ หยุดการไว้อะไรพระอะไรแล้วมั้ง แต่ความรู้สึกก็เหมือน10มันก็ไม่เย็นเท่าไหร่ครับอาบน้ำอะไรเสร็จก็ปกติธรรมดาอยู่ แต่เมื่อคืนต้องผ้าห่ม2ผืน กลัวแบบ เย็นคืนครับขี้เกียจลุกก็เลยห่มไปก่อน ก็พอดีครับ เป็นสบายสบายพอดีพอดี ไม่มีลมก็ดีครับ มีลมแล้วก็อยู่ลำบาก เช้านี้แม่บ้านออกมาส่งครับลูกสาวยังนอนตอนแรกจะให้ลูกสาวมาส่ง ลูกสาวบอกไม่ไหวหนาว แดดหน้าหนาวนี่แจ่มดีจริงๆเลย แสบตาครับไม่ใส่แว่นตาไม่ได้ วันนี้วันหยุดก็เงียบเหงานิดนึงครับเด็กลงเด็กๆก็ ไม่ไปโรงเรียนเนาะ ถนนหนทางก็จะเงียบๆหน่อย อากาศเย็นด้วยครับอยู่บ้านใครบ้านมัน ไม่รู้ว่านอนตื่นกันหรือยัง นี่ก็สบายๆครับสะพาย กระเป๋าใบครับพอไปเอาเครื่องมือส่วนตัว ไม่ได้ถืออะไรไปมากครับผมเปลี่ยนไฟกิ่ง2หลอด แล้วก็ไปอุดรูน้ำเข้าท่อครับ มาท่อมันน้ำไหลลงครับผนังบ้านแล้วเข้าท่อ เอา ซิลิโคนออกแดบ รีดปิดรูก็จบแล้ว ครับแว้นมาโพแก้วก่อนครับผม 9:30 แล้วตอนนี้แว้นมาสักพักแล้วเดี๋ยวจะกลับไปสายหยุดครับ โอ้ดูของหมวกกันน็อก โพแก้วก็ จับเสียมเหลืออีก2ห้องเหลือห้องนี้กับห้องนี้2ห้องก็ฉาบเดี๋ยวครับประมาณสักอีก2สัปดาห์2อาทิตย์ก็น่าจะเสร็จ น่าจะเข้าได้เนาะ จับแล้วก็ฉาบฉาบแล้วก็รอปูนแห้งทาสีถึงจะได้เข้าครับ เข้าก็1 2 3 4ได้4ห้อง ห้องนี้ฉาบแล้ว4ห้อง5ห้อง1 2 3 4 5 6เอ้ามี7ห้องเองเหรอ7ฝั่งนู้นมี8ฝั่งนี้มี7ห้อง ห้องนั้นฉาบแล้ว ก็ อีกพักใหญ่ๆครับจึงได้เข้าทำ อาจจะกลางเดือนหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เสร็จทันหรือเปล่า ไปว่าจะล้างรถก็ไม่ล้างก็ แว้นไปโพแก้วก่อนโอ้ยแว้นไปสายหยุดก่อน ลำถนนครับมาก่อนถึงบางบัวทอง เละเลย ครับก็ สองหลังครับ ใกล้จะเสร็จแล้วส่งงานแล้วครับผมเดี๋ยวต่อเติมหลังบ้านแล้ว ทั้งสองหลังเลย อันนี้ก็โอเคแล้วครับเก็บงานเดี๋ยวจะไปสายไหมต่อเนาะหาพวกก่อน ก็มาถึงแล้วครับสายไหมต้องรอดเนี่ย เท่านี้เราบ่อาบน้ำตั้งแต่หนาวมานี่ สู้ตายคือเราเห็นบ่น้อง กำลังหลานชาย
ประหยัดน้ำเนาะ
อาจจะน้ำมาจะด้วยช่วงนี้
ค่าน้ำมันแพงห่าเอ๋ย
นั่งเล่นชิวๆครับอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวสัก ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่กลับบ่าย 2พุ่นละ แม่ไม่ได้เฮ็ด มันก็บ่หนาวปานใดเด้นะ เริ่มอุ่นขึ้นแล้ว มื้ออื่น มื้ออื่นสิหนาวแหน่นิดนึงแล้วอุ่นขึ้น ครับ ก็แวะมาถึงบ้านแล้วครับ 6 โมง 40 พอดีเลย แวะนัดที่บัววันนิดนึงครับ ซื้อปลานิลสองตัว แล้วก็ซื้อผัก กำลังจะเดินไปที่เรือครับ ให้น้องสล็อตเอามารับอยู่ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ไปทำงานก็ไปหาพวกกันนิดนึงครับ งานเสร็จเที่ยงไปหาพวก นั่งรอ นั่งรอ นั่งเล่น นั่งเล่น นั่งเล่นกันนิดนึง ออกมาบ่าย 3 นิดๆ ครับ ขับรถก็ชั่วโมงครึ่งครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ไปทำงานไปนั่นไปนี่เนาะ ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม เจอกันคลิปต่อไปที่ต่อเนาะ อยู่ดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ